สวัสดีครับ วันนี้พบกับมิกวอเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ได้รีวิวการ์ดไฟแวนการ์ดไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะมารีวิวการ์ดโปเกมอนกันครับโปเกมอน XY การ์ดใหม่ของแคมปัสนะ จะให้ดูการ์ดก่อนนะ จะให้ดูการ์ดใบแรกก่อนนะการ์ดใบแรกของก็คือใบนี้ครับการ์ดตัวละครก็คือซานโตชิและพ้องเพื่อนครับผมจะออกไปนะ แล้วใบที่สองที่ผมมีนะครับคือยูริก้านะ
สมมติอันนี้เป็นพี่อันนี้เป็นน้อง
ผมนี้ชื่อน้องเดนเน่นะฮะ อันที่สามนะครับคืออลันนะฮะที่ใช้ลิซาดอน X ที่เขาสามารถพัฒนาร่างเป็นลิซาดอน X ก็ได้นะครับ ใบที่สี่นะครับก็คือทิทเมียมนะฮะที่มีสีแตกต่างกันไปนะเป็นการ์ดโปเกมอนนะครับ ใบนี้ที่ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะครับ ก็คือการ์ดคือพีชูพัฒนาเป็นพิกาชูนะครับ การ์ดใบต่อไปก็คือจากไลชูจากพิกาชูเป็นไลชูนะฮะ
ทุกคนไปประชุมกันได้แล้วนะ
การ์ดต่อไปก็คือวิวัฒนาการร่างของฟอกโกะนะฮะ ฟอกโกะเป็นไฮน่าไทนะเป็นมาออกซี่นะฮะขอบคุณครับผมจะออกไปนะ ต่อไปก็คือ ชื่อยายาโคมะนะครับ ที่พัฒนาเป็น ชื่ออะไรเนี่ย ฮิโนยาโคมะนะฮะ โอเคนะฮะ ตัวนี้ก็คือชิจิโกะ พัฒนาร่างเป็นไคเอนชิชาย เดี๋ยวถ้าผมจะเอาการ์ดมาดูเรื่อยๆเดี๋ยวผมมีการ์ดผู้หญิงด้วยนะโอเคนะ ต่อไปนะเป็นเยสเปิร์ชายนะฮะกับเยสเปิร์หญิงนะแต่ผมไม่มีนะฮะ การ์ดต่อไปคือคูคุโมที่พัฒนาร่างมาเป็น ดามิโดโลนะฮะนี่นะฮะนี่ ต่อไปมาอิกะพัฒนาเป็นคาเมมาโนล่านะฮะนี่นะฮะ อูเดปูพัฒนาเป็นบรอสเตอร์นะนี่นะฮะ มีคุยพัฒนาเป็นโปเต้นะนี่นะฮะ
ว้าวอย่าให้มันเข้า
อีวุยนะที่พัฒนาร่างมาจากร่างเป็นบูสเตอร์นะอีวุยนะครับมีร่างพัฒนาทั้งหมด8ร่างนะมี ผมซึ่งจำไม่ได้นะมี EP Blacky Thunder ที่เหลือผมจำไม่ได้นะผมจำได้แค่นี้ครับต่อไปอีวุยพัฒนาเป็น EP เนี่ยใบนี้แหละครับที่ผมพูดถึงนะครับผมมีอาการ์ดอีวุยที่พัฒนาแค่3ใบเองนะครับ ใบที่4มาดูกันนะ อีวุยพัฒนาเป็นแบล็กกี้นะฮะ
อยากให้เธอ
เนี่ยแบล็กกี้
ให้เธอปรับปรุง
ต่อไป
อย่างไรรู้ไหม
เชลลิเทลกับพัฒนาเป็นเอลิซาร์นะเนี่ยนะที่ซิตตองใช้นะฮะ
เห็นเธออะ ที่ชอบปลาดาวอะแต่
ต่อไปการ์ดต่อไปกันเลยนะครับ
เธอชอบปลาดาว
การ์ดคือโคไมเป็นมาเป็นลูซิโอนะฮะ นี่นะฮะ ต่อไปเคอเรีย
ได้ครับ
เคอเรียมันร่างสามของเคอเรียคือเซอร์ไนท์นะครับ ต่อไปนะฮะ คาชิโทรุนะฮะ ที่พัฒนาเป็นอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้ฮะ
สามารถเอามา
ต่อไปนะฮะ ออนแบ็คพัฒนาเป็นออนทวินเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะ
โอเค
ยันซานเป็นโทรันดะ อามารุตอามารูรุก้านะฮะ
จ้ะ
ซึ่งต่อไปอาจจะเป็นการ์ดเงินนะฮะ การ์ดเงินใบแรกก็คือเมกาเซไนนะฮะ นี่นะฮะ ผมก็มีนะฮะ ผมก็ไม่น้อยนะคาบรอสเมกาคาบรอสผมก็มีนะฮะไว้อย่างนี้เอสการ์ดที่วิวัฒนาการร่างเมกากับผมก็มีนะฮะ
ไอติมนะ
เมกาที่เหลือผมก็มีไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ให้ทุกคนไปจำชื่อเองกันนะฮะ ต่อไปการ์ดทองนะผมมีมิวทันเดอร์วิกทินนี่นะฮะ แล้วก็เมโอโลเลต้า เอทานอสแล้วก็เอทานอสนะฮะ นี่ฮะการ์ดทองของผมผมสะสมแค่นี้นะการ์ดโปเกมอนวันนี้ ถ้ามีการ์ดโปเกมอนอะไรใหม่ๆมา ผมจะเอามาให้รีวิวมาให้ดูนะ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ ขออย่าลืมนะครับกดไลค์ก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ